ครับ สวัสดีครับ ผมธนุศักดิ์พึ่งเดช ประธานกรรมการบริษัท J D Pool จำกัด วันนี้ ถือโอกาสแนะนำบูธ J D Pool นะครับ ในงานสถาปนิก หกหก ตำถาดรสนัวนะครับ ซึ่งเป็นสโลแกนของการยำธุรกิจก่อสร้างเข้ามาอยู่ด้วยกัน นะครับ เรียนเชิญแวะชมบูธ J D Pool ในปีนี้ ซึ่งเป็น ปีที่ ยี่สิบหก ของ J D Pool ทางบริษัทเอง เอ่อได้นำนวัตกรรม เข้ามาใหม่ๆทุกๆปี นะครับ ปีนี้เราพูดถึงเรื่องของการสร้างสระว่ายน้ำ มากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน สระใน ยี่สิบหก ปีของ J D Pool ที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อต้องเรียนว่านวัตกรรมของบริษัทเราเองเนี่ยเราเน้นนะครับไปที่การเอ่อบริหารจัดการหน้างานที่ดีร่วมกับโครงการของลูกค้าบ้าน โดยการสร้างสระ เอ่อให้มีคุณภาพ แล้วก็เน้นในเรื่องของการรับประกันที่ยาวนานกว่าทุกๆเอ่อบริษัทที่ทำกัน เอ่อพามาใกล้ให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ อันนี้คือนวัตกรรม ที่บริษัทภูมิใจ เราจะเห็นบางครั้งสระว่ายน้ำที่มัลดีฟ ก็มีแบบนี้ มันคืออควาเรียมฮะ แต่เราไม่ได้ทำอควาเรียม เราทำสระว่ายน้ำ product ใหม่ของเราเราเรียกมันว่า See Through Wall นะครับ มองทะลุผ่านไปเลยครับ See Through Wall เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ J D Pool อยากจะมอบให้กับ นักธุรกิจหลายๆท่าน หรือ วงการสระว่ายน้ำที่อยากจะใช้ อะคริลิก เพื่อจะยกระดับ ราคาของบ้าน หรือ บ้านที่มันมีวิวสวยๆ และอยากจะให้มองเห็นทะลุไปหาทะเล มองอยากจะมองทะลุ ไปหาภูเขานะครับ นี่คือนวัตกรรมที่ J D Pool พัฒนา แล้วก็พร้อมที่จะนำมาเสิร์ฟ ให้กับลูกค้า J D Pool ทุกท่าน เป็นบรรยากาศของสระว่ายน้ำที่มี เทคโนโลยีระดับนี้ ณ ขณะนี้มีบริษัท J D Pool ที่ทำเป็นเจ้าแรกๆ ครับ อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่อยากจะให้ ชมแล้วก็ทำความรู้จัก ก็คือ Fast Lane นะครับ รีโมทคอนโทรลควบคุมความเร็วของน้ำที่ดึงดึงออกไปเนี่ยเปรียบเสมือนเราว่ายน้ำ อยู่ในแม่น้ำหรือในน้ำคลอง แต่เป็นน้ำสะอาดเพราะอยู่ในสระของ J D Pool เพราะฉะนั้นการที่เรามีเครื่องมือ บนพื้นที่ขนาดเล็กเนี่ย Fast Lane เนี่ยจะช่วยให้ความพร้อมสมบูรณ์ในการออกกำลังกาย ของผู้ที่ชื่นชอบการว่ายน้ำเนี่ยไม่จำเป็นต้องสร้างสระขนาดใหญ่ และก็ไม่ต้องสร้างสระที่มันยาว สามารถใช้ขนาดเล็ก สาม เมตร สี่ เมตร ห้า เมตรเนี่ยออกแบบโดย J D Pool แล้วใช้ รีโมทคอนโทรล บังคับความเร็วของน้ำท่านก็จะได้สระว่ายน้ำที่มีการว่ายได้ยาวไม่จำกัด หุ่นยนต์ทำความสะอาดสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นผู้ช่วยนะครับที่เก็บ ความสกปรก แถมยังช่วยขัดพื้นผิวของผนัง แล้วก็พื้นนะครับไปพร้อมๆกันได้ น้ำจะสะอาดขึ้น แค่ยกหุ่นยนต์ของเรานี่ลงไปในน้ำใช้เวลาเพียงแค่สองชั่วโมงก็ทำความสะอาดสระได้แล้วนะครับเรามีหุ่นยนต์ที่มีอายุการใช้งานนับสิบปีมีการรับประกันที่ยาวนาน ในหลายๆรุ่นนะครับอยากให้งานนี้มาลองชมดูสิ่งที่เราภูมิใจนะครับ น้ำนะครับ แต่ไม่ใช่น้ำประปา น้ำที่ เจ ดี พู ภูมิใจพัฒนามาจากการใช้คลอรีน ตามมาด้วยเรื่องของการใช้เกลือในการฆ่าเชื้อโรค วันนี้เราไม่ได้ใช้เกลือในนี้ละ แต่เราใช้แร่ธาตุ จากทะเลเดดซี นำเข้ามาจากดินแดนอิสราเอลและจอร์แดนเนี่ย มาผสมลงไปในน้ำของเราเนี่ยแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็น น้ำแร่ที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะกับ ผู้ที่ลงไปว่ายน้ำในสระเจดีย์พูเนี่ย จะได้รับผิวหนังที่นุ่มนวล จะได้รับความเอ่อเขาเรียกว่าความการผ่อนคลายจากน้ำมัน หรือออยล์ที่เกิดจากแร่ธาตุในทะเลเดดซี แล้วก็ยังเคลือบผิวนะครับทำให้ผิวพรรณเนี่ยเนียนนุ่มขึ้น นะครับรู้สึกได้เลยว่าการว่ายน้ำใน สระที่มีน้ำแร่นะครับจากทะเลเดดซีของเจดีย์พูเนี่ยแทบจะลอยตัวได้นะครับแล้วก็ ผิวหนังเนี่ยจะนุ่มขึ้น อยากจะเรียนว่าวันนี้ เจ ดี พู ไม่ได้เป็นแค่ ผู้ผลิตหรือผู้สร้างนวัตกรรมสร้างสระอย่างเดียวละ เราสร้างนวัตกรรมเรื่องของคุณภาพน้ำที่เชิญชวนให้ผู้ว่ายมีสุขภาพที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเด็กทารกนะครับผู้ใหญ่ที่สูงอายุ และก็ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับเรียนเชิญลูกค้าเก่าของ เจ ดี พู มาดูนวัตกรรมใหม่ๆเรียนเชิญลูกค้าใหม่ที่สนใจที่อยากจะมีสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็ รวมไปถึงกลุ่มที่จะทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิลล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องรีสอร์ทเนี่ยก็อยากจะเรียนเชิญ ลองมาศึกษานวัตกรรม นะครับออของ เจ ดี พู ดูเพราะวันนี้เนี่ย นอกจากที่เราจะมีโชว์รูมถึง ยี่สิบสอง สาขานะครับใน ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศแล้วเนี่ยเรายังให้นโยบายกับหลายๆส่วนโดยเฉพาะเรื่องของการ การขายเป็นวอลลุ่มหรือการขายเป็นระบบขายส่งเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีนโยบายที่ที่เหมาะกับโครงสร้างธุรกิจในในเรื่องในช่วงของการทำพูลวิลล่า ในจำนวนมากๆในในยุทธศาสตร์และในธุรกิจของการท่องเที่ยว นะครับ วันนี้จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับเป็นงานของสถาปนิก หกหก นะครับอยากเรียนเชิญทุกท่านมาที่ Challenger Hall Challenger สาม นะครับ Hall สาม บูธของเราหมายเลข เอส ห้าศูนย์แปด เสาต้นที่ คิว สามสิบเก้า นะครับ เราคิดว่าปีนี้เรามีความภูมิใจในการนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับลองมา ศึกษาแล้วก็สอบถามทีมงานของเรา โปรโมชั่นงานนี้เนี่ยทุกสระนะครับที่สร้าง โดย เจ ดี Pool แล้วก็มาซื้อในงานนี้เนี่ย ท่านจะได้อุปกรณ์และเครื่องมือรวมไปถึงน้ำแร่ นะครับเครื่องทำน้ำแร่ ในสระ เจ ดี Pool ได้ทั้งน้ำสะอาดได้ทั้งผิวพรรณที่มี คุณภาพโดยเฉพาะเด็กทารก ผู้สูงวัย อาบน้ำว่ายน้ำ ในสระน้ำแร่จากทะเลเดดซี โดยเทคโนโลยีของ เจ ดี Pool เนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยว่าไม่เหมือนสระว่ายน้ำใดๆในโลกนี้ ครับขอเรียนเชิญนะครับ แวะชมบูธเราครับ